โรงเรียนอนุบาลกาบเชิง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม ผู้บริหารสถานศึกษา นายมนตรีสายพญาศรี มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าสิบสอง คน และนักเรียนจำนวน แปดร้อยห้าสิบเจ็ด คน มีเขตบริการโรงเรียน สิบ หมู่บ้าน โรงเรียนตั้งอยู่ในเขตชุมชนของอำเภอกาบเชิง มีร้านค้าติดด้านข้างโรงเรียน การเดินทางสะดวกสบาย สภาพแวดล้อมทั่วไป มีความร่มรื่นสวยงาม ด้วยไม้ดอกไม้ประดับ และไม้ยืนต้นชนิดต่างๆ ผู้บริหาร ครู ผู้เรียน และชุมชน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โรงเรียนเป็นสถานที่เอื้อให้กับชุมชน หน่วยงานอื่นๆ มาขอใช้สถานที่ห้องประชุม หอประชุมโรงเรียน ในการจัดกิจกรรมต่างๆ สภาพชุมชน มีกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และสุขภาวะของสมาชิกในชุมชน ที่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน และคนในชุมชน
สวัสดีครับ กระผม นายพงษ์พิสิทธิ์อินเพ็ง ครูโรงเรียนอนุบาลกาบเชิง วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมผลการปฏิบัติงานของท่านผู้อำนวยการมนตรี สายพญาศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกาบเชิง ในฐานะผู้นำข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลกาบเชิง
สำหรับผลการปฏิบัติงานของท่านผู้อำนวยการมนตรี สายพญาศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกาบเชิง ในบริบทองค์รวม ดังนี้ การบริหารจัดการสถานศึกษานั้น ท่านผู้อำนวยการมนตรี สายพญาศรี มีการจัดประชุมกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ มีการสร้างความสัมพันธ์ของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน และสังคม ให้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการการศึกษา การบริหารจัดการการเรียนรู้ จัดทำแผนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา บริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ การนำระบบสารสนเทศมาช่วยในการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ และมีการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดเก็บเป็นสารสนเทศ การบริหารงานงบประมาณ และการบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม มีการจัดบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พัฒนาบริบทเพื่อความปลอดภัยของผู้เรียน การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ขณะนี้ท่านผู้อำนวยการมนตรีสายพญาศรีได้เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคงสำหรับผู้บริหาร สจว สพท รุ่นที่ แปด ระหว่างวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สถาบันจิตวิทยาความมั่นคง สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ กองบัญชาการ กองทัพไทย กรุงเทพมหานคร มีการประสานขอความร่วมมือ และขอความอนุเคราะห์ จากพ่อค้า คหบดี และผู้ปกครอง เพื่อช่วยสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำป้ายหน้าโรงเรียน ทาสีรั้วรอบโรงเรียน เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สองแสน บาท
สำหรับการปรับปรุงซ่อมแซมพื้นที่หอประชุมแห่งนี้ ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากชุมชน ผู้ใหญ่ใจดี ในการขยายพื้นที่หอประชุม ปูกระเบื้อง และทาสีหอประชุม เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามแสน บาท ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนงบประมาณในการปรับปรุงบริบท รั้วดินสอ สนามเด็กเล่น จากคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลกาบเชิง เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น บาท
ขอรับทุนช่วยเหลือนักเรียนยากจน จากผู้ใหญ่ใจดีและภาคเอกชน ได้จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ทุน เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท
โรงเรียนได้มีการส่งเสริมและปลูกฝังจิตสำนึกให้นักเรียนมีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางเพื่อนำมาจำหน่ายและฝากขายให้กับศูนย์การเรียนรู้ธนาคารความดี ธนาคารขยะรีไซเคิล ซึ่งจะมีการรับซื้อและฝากขายในทุกวันพฤหัสบดี โรงเรียนได้มีการดำเนินการก่อสร้าง โรงพักขยะ เพื่อใช้ในการพักขยะอันตรายและขยะทั่วไปที่เหลือจากการคัดแยก ซึ่งไม่สามารถกลับนำมาใช้ประโยชน์ได้ เพื่อให้เทศบาลตำบลกาบเชิงนำไปบริหารจัดการต่อไป โรงเรียนมีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ฟาร์มเมลอน เพื่อใช้ในการฝึกทักษะการเรียนรู้และทักษะอาชีพให้กับนักเรียน มีการประสานงานและขอรับความร่วมมือจากทางชุมชนและผู้ปกครองนักเรียน เพื่อระดมทุนทรัพย์ในการสร้างสระว่ายน้ำประจำโรงเรียน ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในห้วงเวลาของการก่อสร้าง
ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการประสานกับชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน ในการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand และออนไลน์ ซึ่งได้รับผลสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างดี จากที่ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมผลการปฏิบัติงานของท่านผู้อำนวยการมนตรีสายพญาศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกาบเชิง ท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็นเป็นประจักษ์แล้วว่า ความสำเร็จขององค์กรสะท้อนบทบาทของผู้นำ สวัสดีครับ
อนุบาลกาบเชิงเลืองชื่อ เกียระบือลือไกลใหญ่ยน สถานศึกษามุ่งพัฒนาประสิทธิผล อกชสร้างคนมีวินัย ฟ้าชมพูงามเด่นเป็นสง่า น้อมนำศาสตร์ราชาพาสุขี เป็นคนเก่งสุขสมคุณธรรมมี ปรัชญาดีการศึกษาล้ำค่ากับสิ่งใด อกชรวมพลังสรรสร้าง ฟ้าชมพูสร้างสรรค์ทันสมัย เป็นแบบอย่างสร้างคนเพื่อชาติไทย เรื่องลือไกลภูมิใจชาวอกชอนุบาลกาบเชิงเลืองชื่อ เกียระบือลือไกลใหญ่ยน สถานศึกษามุ่งพัฒนาประสิทธิผล อกชสร้างคนมีวินัย ฟ้าชมพูงามเด่นเป็นสง่า น้อมนำศาสตร์ราชาพาสุขี เป็นคนเก่งสุขสมคุณธรรมมี ปรัชญาดีการศึกษาล้ำค่ากับสิ่งใด อกชรวมพลังสรรสร้าง ฟ้าชมพูสร้างสรรค์ทันสมัย เป็นแบบอย่างสร้างคนเพื่อชาติไทย เรื่องลือไกลภูมิใจชาวอกช เรื่องลือไกลภูมิใจชาวอกช